ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาแพ็คของกันค่ะ วันนี้นะคะลูกค้าสั่งเป็นสบู่คาฟี่นะคะ แล้วก็ลิป Baby Bubble นะคะ ลิปตัวนี้เหมาะมากสำหรับคนที่ปากคล้ำดำแห้งแตกลอกนะคะ ทุกคน จะช่วยทำให้ปากอิ่มฟูเหมือนฉีดฟิลเลอร์เลยนะคะ มาประกอบกล่องกันเลยจ้า แล้วก็ใส่กันกระแทกลงไปค่ะทุกคน ใส่สินค้าลงไปเลย แล้วก็ใส่ของแถมกันค่ะเดี๋ยวจะแถมเป็นเทียนหอมให้นะคะ นี่แล้วก็ปิดกล่องกัน ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักมากเลยนะคะ ร้านเดียมีบริการเก็บเงินปลายทางแล้วก็รับ wallet ด้วยนะคะ
เราเป็นคนหนึ่งที่คิดถึงเรื่องเงินตลอดเวลา เพราะในหัวมันมีแต่ค่าใช้จ่ายอะมันไม่สามารถเอาความเห็นแก่ตัวนั้นไปมีความสุขได้ เราเดินกลับไปขอครอบครัว มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากจะให้นะ แต่มันเป็นเพราะว่าเขาไม่มี ความจนแม่งโคตรน่ากลัวเลย แต่เราตั้งใจกับตัวเองเลยนะว่าต้องช่วยครอบครัวทำงาน ต้องรวยให้ได้ ตั้งใจทำงาน หาอาชีพเสริมมากมาย ทำมาจนเห็นเงินล้าน แล้ววันนี้เรามีถึงอาจจะไม่มากที่สุด อย่างน้อยครอบครัวก็สุขสบาย ตัวเองก็มีครอบครัวที่ดี อยากซื้ออะไรก็ซื้อ
窓を開けて小さくつぶやいた。 How are you? 誰もいない部屋で一人。 Morning 朝が来たよ、土砂降りの朝が。 Tick tock 私のネジを誰か巻いて。昔のアニメにそんなのいたっけな。 How are you? 羨ましいな、みんなに愛されて。 Sleepy バカなこと言ってないで支度をしなくちゃ。 Cry 涙の跡を隠すため。もう口癖になったまいか、昨日の言葉がふと頭をよぎる。もう君には全然違い。
Tearing out pieces of me to replace the broken pieces of you. Tearing out pieces of me to replace the broken pieces of
I'm fucking broken. They see me empty, glasses turn the bottle in my head, I'm feeling dizzy, but you never fucking listen. Gotta jump to your conclusions. I've been heading in directions where I end up getting bruises. That's what the truth is. I take the blame, always getting jaded back around, they're all the same. Never wanna hear me, I've been beaten from the start. I got money, I got bills, and I got a broken heart. Fuck the love, I'm needing trust. A kiss can make me stronger, but it's fixing no one's heart. I don't need your glitter, I just need a will to start. Numbing through prescriptions, isolation's where I part. So I'm back into the track of where my head is going mad.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาจัดเซตหน้าใสสวยก่อนปีใหม่ให้ลูกค้าค่ะ คือลูกค้านะคะ ขอมาว่าพี่หนูอยากหน้าใสก่อนปีใหม่เนี่ยมีงบ 300 บาทได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาจัดเซตให้กันเลย ซึ่งเซตนี้นะคะ ราคาเพียง 248 บาทนะคะ ค่าส่งโปร 20 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยมาสก์สมุนไพรนะคะ แล้วก็เป็นมะขามเบบี้เฮอร์นะคะทุกคน ตัวสมุนไพรจะช่วยลดสิวเร็วมากนะคะ ส่วนมะขามจะช่วยลดรอยสิวหน้าขาวใสค่ะ นี่นะคะก็มาใส่ของแถมกันเลย เราก็จะแถมเป็นเทียนหอมจะบอกว่ากลิ่นหอมมากนะคะ น้องเขาแบบมีรูปร่างหน้าตาน่ารักด้วยนะคะ นี่แล้วก็ปิดกล่องกันเลยค่ะทุกคน แล้วก็มาปริ้นชื่อที่อยู่กันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสติกเกอร์ร้านเดียนะคะ ตอนนี้นะคะไลน์เดียมีปัญหาสามารถทัก IG มาได้เลยนะคะ คลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะ
เวลาเขาโทรมาก็โอนให้เขาตลอดคือไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
พี่รักของพี่
ก็คือรักอ่ะเขาก็พูดดีอ่ะ เขาก็เรียกทั้งพี่เรียกทั้งพ่อเรียกทั้งผัวข้าผัวขามันเป็นให้ผมหลงนะฮะ
มันจบตรงนี้แหละ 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 มันจบตรงนี้แหละตัวหัวข้าหัว
ครับ
ฮัลโหลทุกคน มาแพ็คของกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ใช้เป็นกล่องน้องยิ้มนะคะ กล่องน่ารักมากจ้า มีลูกค้ามาสั่งเป็นสบู่ไพเย็นก้อนใหญ่1ก้อนนะคะ เราก็จะมาจัดเซตให้ลูกค้าเลยค่ะ สั่ง1ก้อนพิมพ์ก็แถมตะข่ายตีฟองให้ไปเลยนะคะ แล้วก็ของแถมน่ารักน่ารักแบบนี้อีกจ้า คือคุ้มมากนะคะ ก้อนละ169 บาทเท่านั้นนะคะ มีโปร2ก้อน300 บาทส่งฟรีนะ
พี่คะหน้าหนูเป็นสิวหนักมาก หน้าติดสาร หน้าแพ้สารมา หนูมีงบแค่ 300 บาท สามารถซื้ออะไรกับพี่ได้บ้างคะวันนี้เมย์มาจัดโปรสบู่แอเรียลนะคะ ตัวนี้เป็นสบู่ลดสิวหน้าใสยืนหนึ่งเลยนะคะ ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้ 2 ก้อนเพียง 300 บาทส่งฟรีแฟตนะคะทุกคนค่ะ ของแถมล้นทุกกล่องแน่นอนจ้า